สวัสดีครับ หนูชื่อน้องเดลต้า เดี๋ยวหนูจะไปเที่ยว
วัดมะขาม
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่วัดมะขาม
แล้วก็ไปไหว้เซียนแปะนะครับ
และแล้วเราก็ไปไหว้เซียนแปะ
เดลต้าเคยมาหรือยัง
ยัง
อ๋อจำไม่ได้แต่มาเคยมาตอนเด็กๆแล้วใช่ไหม
ใช่
มีของกินของอร่อยเยอะไหม
เยอะ
อ่าเดี๋ยวพาไปกินไปเที่ยวนะครับบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบายตั้งแต่เด็ก
สวัสดีครับผมดิว Dealman นะครับวันนี้เราอยู่ข้างแม่น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่วัดมะขามแล้วก็วัดศาลเจ้าที่อยู่นะครับวันนี้เรามาไหว้เซียนแปะนะครับแล้วก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อปุงเถ่ากงนะครับวันนี้นะครับ น้ำสีแดงมากเลยเนาะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับวันนี้จะมาให้อาหารปลาแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับแล้วก็หาของอร่อยๆกินนะครับตรงตลาดวัดศาลเจ้านะครับและตลาดวัดมะขามนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่อนข้างที่จะมาเยอะมาทำบุญมาเที่ยวมากินนะครับออกมาใช้ชีวิตกันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในวัดนะครับไปกันเลยหน้าเซียนแปะนะครับตอนนี้ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะเราได้เฉพาะด้านหน้านะครับ
จะเอาอะไรอ่ะ
นี่เราอยู่หน้าศาลเจ้าเซียนแปะนะครับตอนนี้ ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะก็จะมีการไหว้ถวายของบูชานะครับร่วมทำบุญภายในเนาะเราก็จะได้ของที่ระลึกนะครับเป็นผ้ายันเซียนแปะแล้วก็รูปเซียนแปะนะครับทองผ้ายันนะครับ ก็จะแจกฟรีด้านในเนาะครับสำหรับคนที่มาร่วมทำบุญร่วมไหว้เซียนแปะนะครับแล้วก็จะพาไปดูตลาดนะครับมีตลาดอะไรที่มีอะไรกินบ้างท่องเที่ยวบ้างนะครับพาไปชมกันเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้านะครับ เจ้าพ่อปุงเถ่ากงนะครับ เราสามารถถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปไหว้ด้านในได้เลย จุดไหว้จุดที่หนึ่งนะครับไหว้ทีกงเทวดาฟ้าดินใช้ธูปเก้าดอกนะครับ ก็จุดต่อไปนะครับจะเป็นจุดไหว้พระภูมิเจ้าที่นะใช้ธูปเก้าดอกเช่นเดียวกันครับ จุดต่อไปจุดที่สามนะครับไหว้เจ้าพ่อปุงเถ่ากงนะครับใช้ธูปเก้าดอกเช่นเดียวกันนะครับ จุดไหว้จุดที่สี่นะครับเป็นไหว้เซียนแปะลงสีนะใช้ธูปเก้าดอกเช่นเดียวกันนะครับ ปักธูปเก้าดอกไหว้เซียนแปะลงสีนะครับ จุดต่อไปจุดที่ห้านะครับปักธูปหนึ่งดอกตรงนี้นะครับตรงหน้าศาลเจ้าพ่อนะครับ และจุดที่หกหนึ่งดอกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดเทียนนะครับ คำขออธิษฐานพรเจ้าพ่อบุญเถากง เทียนกัวซือฮกนะครับขอฟ้าประทานพรให้ข้าพเจ้า มีโชคมีลาภความมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวสาธุสาธุครับผม นะครับทางลงแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดศาลเจ้านะครับเราก็จะมีการให้อาหารปลานะ ก็มีจุด ขายของตรงนี้ด้วยนะครับอาหารปลาเยอะเลย แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา กว้างใหญ่มากนะครับเมื่อกี้เราเดินไปฝั่ง วัดมะขามนะครับเขาจะแยกกันเนาะไม่มีทางเชื่อมต่อกันนะครับ ระวังเด็กตกน้ำด้วยนะครับโอ้โหปลาเยอะมากเลย เราจะเป็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในทิวทัศน์เนาะ ปลาเยอะมากเลย โอ้ถ้าเรือมานะครับมันก็จะโคลงเคลงหน่อยนะครับ ตรงท่าเรือตรงนี้นะ อ่ะไปกันต่อข้างในเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังนะครับของวัดศาลเจ้านะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ เต็มทุกโต๊ะเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ร้านอาหารที่อยู่ข้างในนี้กันบ้างนะครับมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ โอ้
ไว้ได้ไม่นิ่มใส่ไข่ทุกชิ้นนะคะ
ลองชิมสักชิ้นไหมครับ
ลงเครื่องเบื้องโบราณนะคะ
เป็นขนมเบื้องโบราณนะ แล้วเรามาลองชิมนะครับมันก็มีมีกรอบเกี๊ยวทอดของทอด มีของเล่นเด็กมีไก่ทอดโอ้เยอะมากเลยครับของกินที่นี่ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับบางร้านก็ขายคล้ายๆกันเนาะ เหมาะสำหรับการพาครอบครัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาไหว้พระนะครับรับประทานอาหารอร่อยนะซื้อของคงของฝากนี่เดี๋ยวต้องมาโดนนะครับ เดี๋ยวต้องมาโดนแน่นอน อ๋อเราเจอแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นทางท่องเที่ยวคลองหมายเลขสามนะครับ ตอนนี้ทางปทุมธานีนะครับ วิถีวัฒนธรรมสร้างสรรค์เขาจัดจุดท่องเที่ยวนะครับ เยอะเลยนะครับ มีจุดนี้เป็นจุดที่สามอ่ะจุดจุดแรก บ้านพร้าวนอกนะส่วนจุดต่อไปเป็นสวนลิ้นจี่ลุงเล็กนะครับ ตัวต่อไปเป็น วัดดาวเรืองนะครับ แล้วก็จุดสี่นะครับเป็นเซนแคมป์นะครับ จุดที่ห้าวัดเสด็จนะ จุดที่หกเป็นพิมพ์คาเฟ่ อินการ์เด้นนะครับ จุดที่เจ็ดเป็นวัดบางพูนนะจุดที่แปดเป็นกาดคาเฟ่จุดที่เก้าเป็นวัดมะขาม แล้วก็จุดที่สิบเป็น วัดศาลเจ้าที่นี่เองนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวนะ เป็นแนะนำท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แต่ละท่องที่ที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีลักษณะเด่นนะครับ มีความรู้เยอะมากเลยนะครับทั้งเป็นทั้งสวนทั้งวัดนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่นะส่วนมากจะเป็นวัดแล้วก็คาเฟ่นะครับคาเฟ่ ก็เป็นการแนะนำการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดปทุมธานีถือว่าดีมากเลยครับ ก็แต่ละที่ก็จะได้ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนเนาะก็เราจะไปจุดต่อไปกันเลย วันนี้ผมเล็งแล้วนะครับ เป็นขนมครกนะครับ เป็น ทะเลครกนะ แล้วก็มีขนมเบื้องนะครับ ที่เล็งไว้แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขนมครับ ขนมฝักบัวร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดนะครับ กุ้งฝอยทอดเนาะ มีผลไม้ ร้านตุ๊กเกี๊ยวกรอบนะครับ ร้านดังนะ มีของทอดเยอะมากเลยนะครับ ฝั่งสองซ้ายมือ ก็จะมีเกี๊ยวขนมปังหน้าไส้หมูนะครับ มีปอเปี๊ยะทอดนะครับ เยอะเลย ก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นที่ลักษณะเด่นของที่นี่นะครับ อาหารที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ เป็น กุ้ยช่ายนะครับนี่จะเป็นเจ้าดังเจมนนะครับ กุ้ยช่ายเจ้าดังเจมนครับ แล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำโอ้โหของกินเยอะมากจริงๆครับตอนนี้มีหลายหน้าหลายไส้ด้วยนะ ออกหลายรายการด้วยนะครับ มีเมี่ยง แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับ มีลูกชิ้นปิ้งมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำโอ้โหคนเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้นะครับของกินเต็มไม้เต็มมือไปหมดนะครับวันนี้เฉพาะของเราเนาะไม่รวมของแฟนของลูกนะครับเขาแยกกันไปเดินนะครับวันนี้นะครับเอ่อก็ได้มาไหว้พระแล้วก็ของกินของอร่อยเพียบเลยนะครับวันนี้วัดศาลเจ้านะครับฝากอีกหนึ่งที่นะครับ เป็นที่พาครอบครัวมาไหว้พระทำบุญแล้วก็มีของกินของอร่อยเยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรฝากติดตามด้วยนะสวัสดีครับ